เอาแล้ว โอ้ oh no ไม่นะ คนแคระเอากลับคืนมาได้เฉยเลยอะ อยู่ดีเอลก็อ่อนแอไปว่ะ สวัสดีครับ ผมคือ Nucastper มันอยู่กันใน worldbox EP Special ที่ 14 พอดีว่าผมเล่นเกมหนึ่งจบ แล้วพอดีว่าก็มีน้องๆเนี่ยอยากจะดูต่อมา กันขึ้นมานะครับ ผมก็เลยกลับมาเล่นให้น้องๆดูสักหน่อยเป็น Special EP แล้วกัน จริงๆมันยังค้างอยู่แหละ ก็คือเรื่องราวเก่านะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 เกาะ เป็นพรรคพวกไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีเผ่ามนุษย์อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเผ่าของคนแคระนะครับ หรือออกวะลืม อันนี้ออกดิอันนี้ออก อันนี้คนแคระอันนี้เอลนะครับ ก็เขาก็แยกกันอยู่ แต่สิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมสร้างทรัพยากรไว้ตรงกลาง แล้วก็4เกาะนี้ ซึ่ง ตรงกลางเนี้ยคนที่มายึดได้ไปก่อนเนี่ยก็คือ จะเป็นของเอลนะครับ ที่มายึดกันไม่ได้ใช่เป็นเอลหมดเลย เอลมายึดเกาะตรงกลางได้ ซึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนว่าตรงกลางมันมีดียังไงนะครับ ตรงกลางมีปีศาจด้วยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีนะ แต่มีทรัพยากร ตีกันแล้วครับ เข้าไปดูกันหน่อยครับ ตีกันแล้วครับ อุ้ย อะไรยังไงครับ ก็ตีกันไปครับ ตรงนี้ พยายามจะมาแย่งทรัพยากรตรงกลาง ซึ่งทรัพยากรข้างนี้มันมีแร่ดีๆเต็มเลยเห็นปะ คนที่ยึดตรงนี้ได้ก็จะได้แร่พวกนี้ไปนะครับ ก็จริงๆก็มีคนมายึดแล้วแหละตรงนี้เขาขุดไปหมดแล้ววะ ผมทิ้งแร่ไว้หมดแล้ววะขุดกันจนหมดแล้วมั้ง ตรงนี้เนี่ยมีเผ่าน่าจะเป็นของมนุษย์ไหมมาอยู่ตรงนี้ผมดูก่อน เผ่าชิคเก้นนะครับ ไม่ใช่ละ นี่นะครับ ใครละวะเผ่ามนุษย์นั่นแหละเขาก็มายึดตรงนี้ไว้แล้วครับ มนุษย์เนี่ยดูคร่าวๆก็ได้ครับ ว่ามีเท่าไหร่กันแน่นะครับ ก็จริงๆดูได้เป็นเผ่าพันธุ์ใช่ไหมที่มันดูได้อะแป๊บนึงนะผมขอดูนะ ชั้นหมู่บ้านเนาะชั้นหมู่บ้านนี่ชั้นตระกูลนะครับ อันนี้เป็นแบบอาณาจักร อันนี้เป็นแบบพันธมิตรนะครับ ดูแบบพันธมิตรก็ได้นะ อ๋อนี่เขาเป็นพันธมิตรกันเหรอ เอ้ยสองอันนี้เขาเป็นพันธมิตรกันวะ เนี่ยเขาตั้งชื่อ Power of Fancy ก็คือออคเป็นพันธมิตรกับคนแคระเอ้ยปกติไม่ค่อยเป็นพันธมิตรกันนะ แล้วก็จะมีเอลที่มายึดตรงกลางได้เลยทำให้เขาดูใหญ่กว่าเดิมนะครับ อันนี้อารยธรรม โอเคครับ ยังไม่ดูทรงแล้วก็ยังยื้อๆแย่งๆกันอยู่เลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ผ่านมาสู่ยุคของยันจันทราแล้วทำให้พวกมีพลังแห่งเด็กแห่งอะไรนะบุตรแห่งจันทราเนี่ยจะมีพลังเพิ่มขึ้น ส่วนมากบุตรแห่งจันทราก็น่าจะดูแถวๆนี้ก็ได้ครับ ไอ้นี่มันของดีนะครับ อันนี้เผ่าเอลนะทุกคน อันนี้บุตรแห่งจันทราเห็นปะถ้าเกิดมันมีความมืดเมื่อไหร่ก็จะได้ตรงนี้นะครับ โอ้ผมชอบอาวุธเขาอะ ดูอารยธรรมหน่อย ก็ไปไกลแล้วครับ อันนี้ก็อารยธรรมไปไกลแล้วเหมือนกันนะครับ มีวิหารด้วย ไหนดูของมนุษย์บ้างได้ไหมอะ มนุษย์อารยธรรมไปไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เลยวะ อาวุธของผู้นำเป็นยังไงวะอาวุธของผู้นำอะ เอ๊ะผู้นำทำไมผมดูผู้นำไม่ได้วะ นี่ เฮ้ยก็ดีอยู่นะก็ใช้ได้อยู่นะไม่ได้ว่ากระจอกแต่ของก็ยังเป็นระดับน้ำเงินกันอยู่ ไหนขอมาดูเผ่านี้มั่งครับ คนน้อยจังเลยวะเฮ้ย อันนี้คนแคะนะครับอ๋ออันนี้คนแคะ ใช่อันนี้ไม่ใช่ออกเหรอตอนแรกผมดูออกกันเนี่ยเอ้าทำไมมันกลายเป็นคนแคะไปได้วะ คนแคะโอ้อาวุธโคตรน้อยเลยอารยธรรมก็ห่วยๆ ตรงนี้ดูท่าทางว่ามนุษย์จะยึดไปแล้วนะครับ ชื่อ พิโร ซึ่งก่อตั้งขึ้นใหม่เลยนี่หว่าไม่ใช่จากหมู่บ้านตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ก็เอลก็ไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรได้นะครับ ตรงนี้ของออกนะ ไอ้ตรงนี้ก็ของคนแคะเหรอเอาทำไมออกมันหายไปไหนหมดแล้ววะ เฮ้ย ออกพังไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้มาเล่นนานจนลืมว่ะเอากลายเป็นของคนแคะหมดแล้วว่ะออกเจ๊งไปแล้วว่ะ หรือว่านี่ออกอ๋อออกย้ายมาอยู่ตรงนี้เหรอเกาะเล็กๆตรงเนี้ยนะโอ้โห มันน่าเศร้าจังวะออกเอ้ย ดูบนนี้ได้นี่หว่าเนี่ยเป็นรูปออกอยู่ คลิกก็ดูได้เลยนะครับ ผมก็ลืมดูไป ออกเหลือแค่เกาะเนี้ยเกาะเล็กๆชื่อหมู่บ้านละกะเนี่ยละเกะละกะเนี่ย โอ้โห พูดแต่ผู้นำออกก็กากๆนะครับอารยธรรมก็โอ้โหเพิ่งสร้างกันใหม่เองอะ เอาไงดีวะหรือว่าเอาอีกแล้ววะผมจะลำเอียงอีกแล้ววะ เฮ้ยทุกคนผมรู้ว่าทุกคนอยากให้ลำเอียงเว้ยเพราะว่าตอนนี้ออกมันไม่ไหวแล้วจริงๆเอาอีกแล้ว โยนลงไปเลยครับ เอาให้มันอยู่ได้นะครับไม่งั้นออกไม่ไหวจริงๆเว้ย ให้พรออกด้วยครับ แล้วก็กินกาแฟซะจะได้ดีดอันนี้กาแฟใส่กัญชงเลยนะทุกคนโคตรดีดอะ เพิ่มพลังด้วยอ่ะ มันจะได้เติบโตเร็วๆนะครับ ทันคนอื่นเขาหน่อย มีเกาะเนี้ยไม่โดนใครยึดเลยนะครับผมดูท่าทางแล้วเอลมันจะยิ่งใหญ่อยู่พอสมควรนะครับคนแคระก็ไม่ธรรมดา ทีนี้เนี่ยเราอย่าลืมสิ่งนั้นนะครับ เบอร์เกอร์ที่คนอยากให้ผมกดเหลือเกิน มันจะได้กดแมลงได้แล้วก็อยากได้เป็น fast spawn กับอยากได้ความเร็วระดับพระเจ้านะครับอยู่ไหนวะผมก็ลืมละ หาก่อน ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกันนะอ๋อ Sonic Speed 2อย่างพอครับโอ้เร็วโคตรเห็นไหมล่ะ ลดได้แล้วก็เพิ่มได้เราจะได้มันจะไม่มีการลบอะไรกันเกิดขึ้นโอเคครับตอนนี้เอาละครับ ก็เป็นเผ่าของเอลเนี่ยอยากจะบุกไปยึดโอ้โหออกมันเหลือนิดเดียวเองเองจะไปบุกยึดมันอีกเหรอ เอาจริงอะ เฮ้ยมันจะสูญพันธุ์แล้วนะออกคุงผมอะ งั้นผมต้อง ใส่พลังให้มันนิดนึง คือออกจะไปหมดแล้วอะทุกคนไม่น่ารอด ใส่ไอ้นี้ให้แล้วกันนะ จะได้เก่งๆหน่อยนะ แสงศักดิ์สิทธิ์เอามาล้างอะไรก็ไม่รู้อะ ตอนนี้ต้องให้พวกออกเก่งหน่อยนะครับไม่งั้นสูญพันธุ์ 100% นะโอ้โหนี่ขนาดให้เก่งแล้วยังมีอยู่แค่นี้หรอ จริง เอ๊ะผมใส่ฝนดีๆให้แล้วนี่หว่าทำไมมันไม่ค่อยดีวะ อ๋อนี่ไงโอ้โหเบียดกัน <laughs> โอ้โหบัฟให้มันเยอะครับเบียดเสียดยัดเยียดกันสุดๆนะครับโอ้โห เอาสู้ๆเว้ยออก ไม่อยากให้สูญพันธุ์เลยอ่ะมันเหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วจริงๆเว้ยกลุ่มอบอริจิน <laughs> แล้วก็โดนเรือวิ่งมาแล้วเหมือนกันนะครับแต่กว่าทีมนู้นจะอ้อมมาก็ดูเหมือนเขาจะต้องมาจอดตรงนี้ก่อนไหมอ๋อแต่เขาวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะพอดีหมู่บ้านของเอลมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมาดูข่าวของโลกบ้างไม่ค่อยได้ดูนานละหมู่บ้านยาซอนถูกทำลายลงแล้วนะครับหมู่บ้านไผ่วะ หมู่บ้านนี้นะครับอ๋อเป็นหมู่บ้านของคน คนก็โดนยึดเหมือนกันวะ โอ้โหแล้วคนแคะตีใครวะเนี่ยคนแคะตีคนแคะ คนแคะตีคนแคะกันเองนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่อะเนาะ โอเคครับก็ เริ่มเนี่ยเริ่มมาได้ปะไอ้พวกธงๆเนี่ยจะมาตีตรงนี้เว้ย ให้มันวิ่งแบบกระต่ายมาเลย เดี๋ยวมาดูมันตีเป็นยังไงครับ ก็เริ่มสู้กันแล้วนะครับ ตีแล้วเว้ยเข้ามาแล้วเว้ยเก่งแค่ไหนวะโอ้มีไม้ค้อนอันเดียวเองกระจอกนะ ไม่น่าเก่งเท่าไหร่อะนะครับจะทำอะไรเขาได้หรอ แต่ก็ดูดีอยู่นะดูดีอยู่นะ ดูตีได้อยู่นะเพราะว่าหมู่บ้านนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรสู้เขาได้เหมือนกันไหนขอดูพระราชาหน่อยไม่มีพระราชาด้วยหรอ โอ้โหอย่างนี้อาจจะโดนยึดได้นะครับเนี่ย สังเกตจากตัวเลขก็ ลดลงแล้วนะครับ47อ้าวโดนยึดแล้วครับโอ้โดนยึดแล้วอ่ะ กลายเป็นสีแดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียบร้อย โดนยึดไปแล้ว ส่วนออร์คเนี่ยยังไง เหมือนจะยังไหวอยู่นะครับแต่ว่าก็ ไม่ใช่ว่าจะไปต่อกรอะไรเขาได้มากมายนะ แล้วมนุษย์เราล่ะเอามนุษย์ผมไม่ดูแป๊บเดียวทำไมมันเละเทะตุ้มเป้งอย่างเงี้ย นี่ใครวะ นี่ของเอลนี่หว่าแสดงว่ามนุษย์เราก็เจ๊งบงไปเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหแมปนี้นี่มนุษย์กับออร์คพังแล้วครับที่เหลือแค่คนแคะกับเอล โอเคครับก็ ไหนดูอ่านประวัติหน่อยนะครับ มีอุกกาบาตตกเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ มนุษย์เนี่ยถูกทำลายไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เรียกได้ว่าออกนี่ไม่นับถ้าเกิดไม่นับออกนะโอ้โห แล้วคนแคระมันก็มาตรงนี้แล้วนะครับมายึดตรงนี้แล้วกลายเป็นคนแคระเนี่ยครึ่ง map กับอีกเอลอีกครึ่ง map ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับใน map นี้ตอนนี้ออกกับมนุษย์ไม่น่าจะรอดแล้วมนุษย์ผมไม่สร้างเพิ่มมานะเพราะว่า มันแพ้เองแล้วอันเนี้ยมันช่วยไม่ได้แล้วอะ ไอออกเนี่ยถึงผมจะช่วยเขายังไงเขาก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะมันเหลือน้อยจริงๆเว้ยเหลือแค่53เอง หมู่บ้านคนแคระนี่ค่อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดูดี มีภาษี เราจะปล่อยอะไรมาทำลายกันดีไหมเพื่อความเมามัน มังกือสักตัวหนึ่งอุ๊ยผมกดอันเดียวทำไมมันมา3อ่ะ ปล่อยไปปล่อยไปทุกที่เลยครับมังกร บูบี้บูบี้บูลี่เอามังกรมาบูลี่ โหแต่มังกรอยู่ได้แป๊บเดียวก็ตายแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าคนแคระแข็งแกร่งอยู่นะ ไม่กากนะคลัชคนแคระ โอ้โหไม่ธรรมดาอยู่นะ คนแคระป่าแป๊บเดียวเองอะส่วนมังกรนี่ก็ไม่น่ารอดนะแป๊บเดียวก็น่าจะตายอยู่นะครับ เพราะว่า ชนะแล้วเห็นปะแป๊บเดียว โอเคครับงั้นเรามาดูการต่อสู้ของเขากันดีกว่าว่าเอาไง นี่ของใครวะ อันนี้เป็นของเอลนะครับเขาตีกันเองไม่มีอะไร คิดว่า EP นี้น่าจะจบแมปนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นเกมใหม่หรือถ้าเกิดมีใครอยากจะดูอะไรขึ้นมาอีกก็อาจจะมากลับมาเล่นในแมปใหม่ก็ได้นะครับ แต่อาจจะไปขึ้นเกมใหม่ก่อนแล้วทำควบไปด้วยก็ค่อยว่ากันแล้วกัน ไหนขอดูประวัติหน่อยนะครับ สงครามได้ยุติลงแล้วอาณาจักรล่มสลายไปแล้วก็คืออาณาจักรที่เอลมันยึดกันเองตะเกีย อาณาจักรสีเหลืองนี่คือแบบของเอลนี่แบบไปไกลมากเลยนะดูอารยธรรมกันหน่อยนะครับก็เบียดเสียดยัดเยียดกันมากเลย มาดูของของพระราชาก็ ไม่ถึงกับดีมากนะเนี่ย เอลยังจะดีกว่าอีกปะโอ้เอลนี่กระจอก ของกระจอกมาก ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะมีแค่ธนูกับดาบเนี่ยนะ เหมือนเอลจะยิ่งใหญ่อยู่แต่ว่าโอ้โหออกนี่เขาก็ไม่ยอมนะครับถึงจะเกาะเล็กๆก็เหอะ เข้ามาดูตรงกลางกันหน่อยว่ายังไงแล้วครับมีอะไรพัฒนาไปแล้วบ้าง ตรงกลางนี้เอลก็พยายามที่จะทำนู่นทำนี่ปลูกสร้างอยู่นะครับ สังเกตว่าแมปนี้เนี่ยอุกกาบาตเยอะมากเลยนะ มาทุกนาทีเลยนะครับ อุกกาบาตลงตลอดเลย โอ้โห นี่ถ้าเกิดไอ้ออกมันยึดตรงนี้ได้อีกจะกลายเป็นว่ามันล้อมนะ ออกเริ่มล้อมเอลแล้วนะครับ ถึงคนจะดูน้อยกว่าก็เถอะ ก็ต้องมาดูกันนะครับ อยากให้ออกเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการ ทำให้สองคนนี้ใครชนะสมมุติว่าเอลมาชวนออกอยู่มันก็จะกลายเป็นเอลได้เปรียบแต่ถ้าเกิดคนแคระมาชวนออกก็กลายเป็นคนแคระได้เปรียบกลายเป็นออกมีภาษีต่อรองที่ดีเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับก็ ตอนนี้เราจะป่วนอะไรดีไหมอะ ลบสิ่งมีชีวิตเลยเหรอ เอาซันตาคลอสสักตัว วิ่งไปเป็น ลายแล้วกัน <laughs> ยิงระเบิดไปงั้นนะซันตาคลอสคุงอะ ทำอะไรเขาไม่ได้นะซันตาคลอสเนี่ย เราก็ยิงระเบิดไปเล่นๆไปงั้นนะเอาละครับตอนนี้เนี่ยเอลฉลาดนะครับเนื่องจากอยู่ใกล้เกาะเนี่ยอยู่ใกล้กันทำไมไม่เอาตรงนี้มาตีวะ ก็เลยจะมาตีออกแต่ สีแดงพระราชาตรงนี้มีแหลมเข้ามาในมุมของเอลนะครับเกือบเดี้ยงเหมือนกันนะ เกือบเดี้ยงเลยนะครับตะกี้ถ้าเกิดกลับไม่ทันนี่คือโดนปลงพระชนตาย ตอนนี้มีการประกาศทำสงครามกันแล้วนะครับ เป็นศึกระหว่าง คนแคะแล้วก็เอลอ๋อเพราะว่าเอลมันแอบมาตั้งหมู่บ้านตรงนี้เว้ยโอ้โหช่างกล้านะเองอ่ะ โอ้คุณแคะก็ไม่ยอมดิ ถ้ามาครองตรงนี้ตั้งนานแล้วแล้วเองอยู่ดีจะมาครองอะไร ประมาณนั้นเลยนะครับ เอาหมู่บ้านละกาถูกทำลายลงแล้วออกโดนตีตายแล้วนะครับ ตอนนี้จะเหลือชิงกันระหว่างเอลกับคนแคะเท่านั้น ไปถึงไหนแล้วครับเหตุการณ์มันเร็วเหมือนกันเนี่ย สงครามยุติลงแล้วอาณาจักร แฮนเพโรชิลได้ล่มสลายลงแล้วอาณาจักรใครวะ สีเหลืองนี่มันไม่ใช่อาณาจักรของเอลอ่ะอ๋ออาณาจักรตรงนี้ของเอล ไม่พอใจกันแล้วครับเริ่มเคลื่อนพลแล้วนะครับ แต่ดูจากอารยธรรมที่ผมบอกอะอารยธรรมของโอ้โห อยู่ดีอารยธรรมของไออันนี้นี่เอลนี่เอล อารยธรรมของคนแคะเนี่ยก็ ลุกฮือขึ้นมาถือว่าไกลอยู่นะ เนี่ยของคนแคะยังมีอยู่เท่านี้นะครับแต่คนเยอะอยู่นะ ตีกันยัง ตอนนี้ยังไม่กล้าทำอะไรกันนะครับเหมือนดูเชิงกันอยู่อะ ไอเอลก็ตีกับเอลเพื่อรวมอาณาจักรกันอยู่นะครับ อ่ะเข้ามาสู่ยุคสิ่งมหัศจรรย์แล้วครับ มันคือยุคอะไรวะสิ่งมหัศจรรย์ผมลืมแล้ว หาก่อน เนี่ยยุคสิ่งมหัศจรรย์ก็จะมีคาถาอาคมสิ่งลี้ลับนะครับ จินตนาการเข้ามา แต่ว่าตอนนี้มันไม่สนใจอะไรแล้วผมว่าสองอาณาจักรนี้ มันดูเชิงกันอยู่อะดูดิ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นของ คนแคะเห็นปะ ส่วนตรงเนี้ยเป็นของเอล เจ้ายังไงครับเจ้ายังไงพอดีว่าเอลมันอยู่ตรงกลางได้ไงมันเลยได้เปรียบสูงเลยนะครับ นี่อะไรวะมีเสียงเหมือนซอมบี้อ่ะ ก็มีตีกันแล้วนะครับ ตีอะไรกันอยู่เนี่ย ตีกับซอมบี้มั้ง ใครขึ้นทัพเนี่ย คนแคะขึ้นทัพนะครับต้องการอะไรวะคนแคะมันชอบเดินเฉียดไปเฉียดมาตรงเอวประจำเลยนะสังเกตปะเนี่ยเดินเฉียดตรงเนี้ยประจำทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ แต่แบบมาเดินเฉียดเฉียดไปเฉียดมานะครับ ก็ตีกันเองอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่กล้าตีฝ่ายตรงข้ามเห็นปะ ก็จะมีคนแยกอาณาจักรกันบ่อยๆ อาณาจักรสีขาวเนี่ยแยกตัวมาจากอาณาจักรสีแดงเขาก็ต้องรวมดินแดนอาณาจักรสีเหลืองเนี่ยตรงนี้ก็แยกตัวกันออกมาโดนทอร์นาโดเฉยเลย ก็แยกตัวกันออกมาแล้วก็ส่งเรือส่งไปตีแล้วนะครับเนี่ย ไม่น่ารอดว่ะตรงนี้ยังไงก็โดนยึด ตรงนี้ด้วยนะครับ อ๋อมีเปอร์เซ็นต์บอกนะเดี๋ยวนี้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ เรียบร้อยพอเปอร์เซ็นต์ครบปุ๊บก็โดนยึด ตรงนี้ก็ไม่น่าเหลือนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ว่าเขาจะตีกันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะดูเชิงกันเสร็จ ตรงนี้ยังตีไม่เสร็จเลยอะ แข็งมากเลยนะ อาณาจักรนี้ใครครองวะ คนนี้เหรอ เหมือนใช้อารยธรรมร่วมกันด้วยมันก็เลยเอากันไม่ลงเท่าไหร่ เฮ้ยสีขาวเขาเอากลับมาได้อีกแล้ววะตะกี้สีขาวโดนยึดไปทำไมกลับมาอีกแล้ว อุ้ยโอ้โหนี่ยกทัพกันแบบ ตะกี้มึงกลับมาได้ใช่ไหมจะเอาให้จมดินเลยว่างั้นเถอะ จะเอาให้จมดินเลยนะครับอันนี้ กลับมาได้แป๊บเดียวนะครับกระทืบซ้ำทันที ก็เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นก็แสดงว่าน่าจะยึดได้อยู่แหละแดงเรียบร้อยกลายเป็นของแดงแต่ขาวตรงเนี้ยไม่ยอมตีเสร็จสักทีนะ มันก็เร่งอยู่ไง เร่งความเร็วเลยครับเอาละครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วไม่รอด ควบรวมเรียบร้อย เอาแล้วสงครามยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วครับ เอลเนี่ยตัดสินใจที่จะไปตีกับคนแคระตรงนี้แล้วนะครับ โอเคครับเรามาดูกันว่ายังไงผลสรุปเริ่มตีกันแล้วครับ เนี่ยเริ่มตีกันละใครจะชนะไหม ตีกันแล้วครับอันนี้ตีแบบจริงจังเลยนะเริ่มประกาศสงครามแบบจริงจังละ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยตีกันมาก่อนนะครับเพิ่งจะมาตีกันจริงจังเนี้ยแหละ แล้วดูถ้าทางจะเอากันไม่ลงนะคนแค้โหดอยู่นะ คนแค้โหดนะ มาตีง่ายที่ไหนอะ แล้วคนแค้ตรงเนี้ยก็จะมาตีตรงนี้นะทำไมมึงไม่ตีตรงกลางวะ ยืนใกล้กว่าตั้งเยอะ ใครจะชนะก็ร่วมเชียร์กันด้วยนะครับใครเชียร์เอลก็กด1ใครเชียร์คนแคระกด2มานะครับส่ง SMS มาที่ว่าไปมั่วไปเรื่อย ก็ตีแล้วก็ถอยนะครับกลยุทธ์ตีถอยนี่ซอมบี้เหรอซอมบี้แม่งก็มาแจมว่ะ ซอมบี้อยู่ดีมาแจมเฉยเลย อันนี้หัวหน้า คืออาวุธของไออาวุธกับ stat ของไอ คนแคระมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะดูดิน้อยมากเลย เสียดายนะมนุษย์เราไปตั้งแต่แรกเลย ไม่เป็นไร map นี้ถือว่า สู้เขาไม่ได้ ให้มันเป็นไปแล้วกัน ยังจะตัดสินใจตีกันอยู่นะครับ มีอัปเดตอะไรไหม นักเวทพเนจรได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับและพร้อมกับนำโกลาหลมาสู่ยุคนี้อยู่ตรงนี้นะครับแหน แทนที่ว่าถ้าเกิดเองแบบว่าคิดจะมาป่วนจริงเองก็ไปป่วนแถวๆที่เขาตีกันดิมาป่วนตรงนี้ไม่มีคนเลยนี่ก็ยังไงอยู่วะ คือไม่มีใครไปยุ่งกับมันเลยอะ บ้าบอนะ ตีกันถึงไหนแล้วครับ ก็ดูท่าทางยังไม่ได้ยกทัพกันไปเลยนะครับยังติดกันอยู่แถวๆเนี้ยติดกันตรงข้อขวดตรงเนี้ย ยังบุกไปไม่ถึงนี่เลยส่วนไอ้นี่ก็บุก เหมือนยังไม่มาเหมือนกันอะมาอยู่เกาะกลางเนี่ย มาพักรบเนี่ยกองทัพเขาอยู่นี่นะครับ ว่องไวนะครับโอ้โหเอวว่องไวเว้ย อัพอากิมา ซ่องสูงกำลังกันอยู่ มาดูกันซิว่าตีมาถึงไหนครับ ก็เริ่มมีการตีกันหลายจุดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นจุดๆดีกว่า ตรงนี้เอลพยายามจะมาบุกแต่คิดว่าไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าคนเหลือน้อยแล้วเห็นปะ โอ้ยเอลแต่มีคนยักษ์อยู่อ่ะที่มีฟองอยู่ ส่วนตรงนี้ก็ยังตีกันอยู่นะครับ ตีกับซอมบี้อ่ะดิ เอากันยังไม่ลงว่ะเอากันยังไม่ลงว่ะไหนดูซิว่ายังไงถึงไหนละ ก็มีตีอยู่2จุดอะจุดนี้กับจุดนี้อะ3จุดละ ยังไม่มีใครยึดใครได้เลยว่ะ ไหนดูซิ เอาละครับ ราชาโอดูได้ทอดทิ้งเมืองไปแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าคนแคระเริ่มเสียเปรียบนะสิ สรรเสริญราชาองค์ใหม่ขึ้นมาละ เหมือนตรงนี้จะเสียท่าแต่กลับคืนมาได้อยู่นะ ยุคแห่งดวงตะวัน ตีกันไปครับ ตรงนี้ตีกันยังอ่ะตรงนี้ก็ยังไม่ตีกันเลยนะ ตรงกลางนี้ไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่เอาแล้วเหลืองเอาแล้วแต่เหลืองเนี่ย ไปตีตอนแรกบอกว่าเหลืองเนี่ยจะตีตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วหลอกมาตีตรงนี้ ตอนนี้เอลเนี่ยได้เปรียบมากๆเลยนะครับแล้วมีสิทธิ์ชนะแบบนี้สูงเพราะว่าคนแค่เหลือแค่2จุดเอง ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ แต่คนแค่นี้ก็ยังไม่ยอมนะจะมาตีคืนอยู่ ดูต่อไปครับ เรามาดูกันต่อว่ายังไง แล้วเหลืองก็เรียบร้อยดิ เหลืองกินแดงเอาแต่แดงก็ตีกลับเว้ยเฮ้ยไม่ยอมกันเว้ย ไม่ยอมครับไม่ยอมเอาไปเอามานะครับตีไป คุณตีมาผมตีกลับเอาดิ ตีมาตีกลับไม่โกงเว้ย เอลก็บอกว่าจะบุกครั้งใหญ่ซะหน่อย แล้วก็เอาครับเหมือนเดิม ก็เริ่มมีการตีกันตรงนี้นะครับถ้าเกิดพระราชาตายก็คือ ตรงนี้คนแค่อาจจะจบได้โหแล้วดูเหลืองมันยกทัพกันมาแบบ เยอะมาก คนแค่ไม่น่ารอดว่ะถ้าที่ผมคิดนะ เนี่ย โดนยึดตรงนี้แล้วด้วย ที่ต่อไปก็คือตรงนี้แล้วเขาก็มีจุดยึดมั่นอยู่ตรงนี้ที่เดียวไม่น่ารอดว่ะ เอลน่าจะเอาไปนะครับเอาไปกิน ครั้งที่ 5% อยู่แต่ก็ไม่รอดหรอก เห็นป่ะคนค่อยๆลดลงแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นจบเลยครับ ก็น่าจะเป็นของเอลไปนะแบบนี้เท่าที่ดู เหลือจุดเดียวนะครับคือจุดนี้ ยังไงครับถ้าเขาไม่ตีกันเองนะ <laughs> ประกาศสงครามอีกแล้วปึ๊บโอ้ตีกันเองครับ ไม่ยอมมาตีตรงนี้ว่ะ เอา แล้วสีม่วงก็กำเนิดขึ้นมานะครับ สีม่วงก็เป็นของคนแคะเอาเว้ยคนแคะก็กูยังไม่ยอมอ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ยคนแคะยังไม่ยอมเว้ยเฮ้ยกลับมาตรงนี้ได้เฉยเลยว่ะก่อกบฏก่อกบฏ พวกนักโทษก่อกบฏอุ้ยแล้วสีม่วงขึ้นตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้แต่ไม่รอดหรอกมั้งดูสีเหลืองเยอะกว่าเยอะเอ้ารอดด้วย เอ้า comeback เฉย คนแคระ ไม่ว่ะแต่ก็ยังไม่ได้เปอร์เซ็นต์เหมือนจะได้แต่ยังไม่ได้โอ้โห มันวุ่นวายจริงๆครับ คนแคระอันนี้มนุษย์เหรอเอ้า มาจากไหนอะ เฮ้ย มนุษย์ comeback ทุกคน ตะกี้ที่ผมบอกว่ามนุษย์ไปหมดแล้วกลับมาได้ว่ะเอ้าตะกี้มันแตกไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ หรือมันอาจจะไปรวมเป็นพรรคพวกกับใครก็ได้นะครับตอนหลังก็มาแตกกัน มนุษย์เรา comeback กลับมาอย่างนี้น่าเชียร์น่าลุ้นนะครับมีแต่ orc ที่ยังไม่ comeback นะครับ คนแคระ comeback กันนะตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยเอลตีกันเองนะครับแล้วก็เอลพยายามจะมาตีคนแคระตรงนี้ ซึ่งข้ามหน้าข้ามตาคนไปก็ดีแล้วนะ ไอเพียวโลเนี่ยมันเคยอยู่ตรงนี้ถูกแล้วแล้วมันก็โดนตีแตกไปแต่มันกลับมาไงวะ อาจจะมีแบบซ่อนตัวอยู่แบบ ตามป่าเขาอะ <laughs> รอเวลาก่อกบฏเพื่อยึดเมืองคืนอะไรแบบนั้นนะครับแบบในหนังเลยนะ โอเคครับก็มีหมู่บ้านใหม่อะไรอะ แนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตในกล่องทำให้ชาวอเมะอาเฮลบ้าคลั่ง ชาวเนี้ยเหรอบ้าคลั่งอเมะอาเฮล ให้มันบ้าคลั่งกันไปครับ โอเคครับก็ยังไงครับตีได้ไหมอ่ะเพิ่มความเร็วหน่อยแล้วกัน ก็มีการตีอยู่แล้วสีม่วงเอาแล้วโอ้โอ้ no ไม่นะคนแคระเอากลับคืนมาได้เฉยเลยอะ อยู่ดีเอลก็อ่อนแอไปว่ะแต่เอลบอกว่ากูไม่ยอมจะเอากลับคืนให้ได้นะครับ เอลมันเอากลับคืนจริงนะเนี่ยมันพยายามจะมาตีอยู่เห็นปะตรงเนี้ย เอาเว้ยกลับมา เฮ้ยคนแคระมันศักดิ์ศรีคนแคระเหรอวะ ไม่ยอมเลยนะครับ แล้วใครจะชนะถ้าคนแคระชนะอีกนี่คือแบบ โคตรแกร่งอะ โอ้มีซอมบี้มาป่วนด้วยว่ะ ซอมบี้แม่งป่วนว่ะดูดิ ป่วนจัดเลยนะครับซอมบี้ มันยังไม่จบนะเนี่ยผมนึกว่ามันจะจบแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับโอ้โห แล้วเอลตรงกลางเนี้ยกำลังจะล่มสลายนะครับกำลังจะโดนแบบ ถอนตัวออกไปเลยนะครับเอลตรงนี้เห็นปะอยู่ดีตัวเลขก็หายไปหมดแล้วอะ คนเรามนุษย์เราก็แบบคนไทยเรานะครับจาก EP จากแมตช์ที่แล้วคนไทยเรากลับมาแล้วสร้างตัวจากประเทศสยามสยามประเทศ แต่แร่ไม่มีหยอดให้หน่อยมาล่ะ อันนี้ไม่ได้ลำเอียงหรอกนะทุกคนไม่ลำเอียงเลย ขอให้เจริญนะลูก <laughs> เท่าที่ดูแล้วก็ เอาแล้วคนแคระเนี่ยกลายเป็นคนแคระไปเฉยเลยว่ะเอ้าทำไมอะ เอลต้องถอยโอ้โหเอลตอนนี้จะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยมันเกิดการ comeback ได้ไงวะ เกาะนี้ไม่มีใครยึดแน่กำลังโดนป่วนโดยไอ้พวกมนุษย์ไฟอยู่นะครับเนี่ย โอ้โหปีศาจไฟเต็มไปหมดเลยว่ะ เอากลายเป็นคนแคระกลับมาได้วะ เฮ้ยคนแคระมีทั้งตรงนี้นะครับมีตรงนี้ด้วยแล้วข้างบนนี้ด้วย แล้วส่วนมนุษย์เราเนี่ยแอบเนียนๆอยู่ตรงนี้ อารยธรรมก็ไปดึงเข้ามาเนียนๆเนียนๆแบบหนูไม่สู้คนนะอะไรแบบเนี้ย แบบนี้นี่แบบกลับ comeback กลับมาได้แบบขนลุกเลยนะเอาจริงๆนะมาได้ไงวะ รวมพลังคนแคระจริงๆเว้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่ะ แต่เอลเนี่ยอารยธรรมเขาแบบขีดสุดจริงๆนะดูดิ อารยธรรมเขาแบบไปไกลมากๆเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ยังเอาไม่อยู่อยู่ดีว่ะ เอาเว้ยกลางค่ำกลางคืนทำอะไรกันเนี่ย วางแผนทำอะไรกันอะ กลางค่ำกลางคืนเผาเอลนะครับ เผาเอลที่มีแสงสว่างนี่คือเผาเอลนะสีเหลืองกลับประเทศ <laughs> บุกแล้วไม่ได้ผลกลับประเทศก่อนนะครับ เร่งความเร็ว40ดูซิว่าจะทำอะไรกันนะครับ คนแคระยังไม่มีใครตีใครเลยนะเดี๋ยวเราเร่งไปที่โอ้ยแต่ตรงกลางครับน่าสนใจ ตรงกลางเนี่ยเอลพยายามจะมายึดคืนตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ยึดได้จริงๆยึดกลับมาได้จริงๆแต่คนแคระก็บอก มาเหมือนกัน ส่วนคนไทยเราก็ให้เขาอยู่กับที่ไปเถอะอย่ามายุ่งกับคนไทยนะ <laughs> มนุษย์เราเนี่ยอย่ามายุ่งนะ เฮ้ยเอลไม่ยอมเว้ยคนแคระก็ไม่ยอมเว้ยรอบเนี้ย ไอ้สีเหลืองเนี่ยทำให้ผมงงนะผมเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า จริงๆมันเป็นน่าจะเป็นสีแถวๆสีม่วงๆหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันนะเห็นปะผมจะได้รู้ว่ามันเป็นพวกเดียวกันเป็นคนแคระเหมือนกัน ไหนลองมาดูการดู เชิงอารยธรรมไม่เอา เนี่ยอันนี้เชิงดูเชิงพันธมิตรนะครับ เราเนี่ยเป็นพันธมิตรนะครับกับคนแคระอ๋อมิน่า แล้วก็เอลก็เหลืออยู่เท่านี้อ๋อเราเป็นพันธมิตรกับคนแคระนี่เองครับแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นพันธมิตรด้วยนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อาณาจักรก็ แยกกันอาณาจักรแยกกัน อันนี้เป็นชั้นหมู่บ้านหมู่บ้านไม่ต้องดูหรอกชั้นตระกูล จริงๆดูพันธมิตรอะดีครับแต่เดี๋ยวมันก็แตกกันได้นะพันธมิตรอะไปแป๊บเดียวแหละ ก็เริ่มมีการตีกันแล้วนะครับข้างบน คนแคระโดนใครตีวะโดนเอลตีเหรอโอ้โหคนแคระก็โดนเอลตีข้างบนนี้นะครับแล้วก็โดนยึดมาได้อีกแล้วเอลเนี่ยกลายเป็นชาวภาคเหนือไปเลยนะครับภาคเหนือเนี่ยต้องคือเอล ส่วนภาคใต้เนี่ยจะเป็นคนแคระกับมนุษย์ส่วนภาคกลางอ่ะ จะเป็นของคนแคระ แล้วก็เอลนะครับ ที่ผมดูเร็วคือดูตรงนี้นะเห็นไหมทุกคนดูไอคอนตรงนี้มันเป็นเอลถ้ากดตรงนี้ปุ๊บมันเป็นคนแคระดูตรงนี้ได้เลยนะดูง่ายด้วย คนแคระจะไปตีเอลสุดเอลก็จะกลับมาตีคนแคระแต่คนละหมู่บ้านกันนะทำไมไม่ตีกันเองวะ เหมือนแบบพานอ่ะ อันนี้ก็ยังตีกันอยู่นะครับตรงกลาง โอ้ map นี้แม่งไม่จบง่ายๆว่ะ map ตลาดสี่มุมเมืองผม มีความคลั่งนะครับ โอเคครับ งั้นตอนแรกผมคิดว่ามันจะสามารถจบ EP นี้จบสมบูรณ์แบบแมปนี้ได้ง่ายๆ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นทุกคนกลับมาอีกแล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้า ก็อาจจะเล่นเกมนี้ต่อ แล้วก็อาจจะเป็นเกมใหม่ควบไปด้วยนะครับ เจอกันครับไปละครับ